จ่ายแพงกว่าทำไม แข้งสองแชมป์ลีกอยากย้ายซบลิเวอร์พูลราคาถูกกว่าเป้าหมายคล็อป แข้งดีกรีโหดอาการชัดอยากร่วมงานลิเวอร์พูลมากกว่ายักษ์ใหญ่ยุโรปแถมค่าตัวถูกกว่าเป้าหมายหลักคล็อป มุนโดเดปอร์ติโบสื่อสเปนรายงานว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ตัวฟองเกซิเยมาเสริมทัพหลังจากมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติไอวอรี่โคสต์สนใจย้ายจากบาร์เซโลนาไปร่วมงานด้วยกันมากกว่ายูเวนตุสยักษ์ใหญ่จากกันโซเซเรียอาอิตาลี ก่อนหน้านี้อาร์สสื่อดังอีกสำนักของแดนกระทิงดุเคยรายงานว่าลิเวอร์พูลที่เล็งเสริมทัพแดนกลางรายที่สามในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากอเล็กซิส มักอลิสเตอร์และโดมินิก สโบสไลได้เจรจากับฟองเกซิเยมาแล้วซึ่งล่าสุดมุนโดเดปอร์ติโบระบุว่าบาร์เซโลนาหวังได้ข้อสรุปเรื่องการขายนักเตะภายในสัปดาห์นี้โดยคาดว่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีจะเป็นคนที่เตรียมตัวย้ายทีม แหล่งข่าวเปิดเผยว่าอดีตกองกลางเอซีมิลานชุดแชมป์กันโซเซเรียอาฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ได้รับความสนใจจากยูเวนตุสเช่นกันแต่เจ้าตัวไม่อยากกลับไปเล่นในอิตาลีหลังจากเพิ่งย้ายมาบาร์ซ่าได้เพียงหนึ่งปีและช่วยให้ทีมได้แชมป์ลาลิก้าสเปนด้วยพร้อมระบุว่าเป้าหมายต่อไปคือการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งนี้ฟองเกซิเยเปิดกว้างกับโอกาสร่วมงานกับทุกทีมในกลุ่มบิ๊กซิกของพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี สเปอร์ อาร์เซนอล รวมถึงลิเวอร์พูลซึ่งหากหงส์แดงเดินหน้าเจรจาแบบจริงจังคาดว่าบาร์ซ่าจะพร้อมขายให้ด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ สำหรับลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวว่าพยายามคว้าตัวโรมิโอลาเวียมิดฟิลด์ตัวรับวัย สิบเก้า ปีจากเซาท์แฮมป์ตันแต่ล่าสุดโดนปฏิเสธข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์เนื่องจากนักบุญต้องการ ห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งหากเปลี่ยนใจมาลุ้นเซ็นสัญญากับฟองเกซิเยที่ค่าตัวถูกกว่าคาดว่าน่าจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก จัดหนักแมนยูทุ่มทะลุ สองพัน ล้านยื่นซื้อแข้งเป้าหมายเทนฮากแล้ว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวแข้งเป้าหมายของเอริกเทนฮากแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวจอมแม่นชาวอิตาลีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอแรกรวม หกสิบ ล้านยูโร ประมาณ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท เพื่อขอซื้อตัวลาสมุส ฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตาแล้ว สำหรับฮอยลุนถือเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้และสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้เรียบร้อยซึ่งล่าสุดแมนยูไนเต็ดก็ไม่รอช้ายื่นข้อเสนอแรกเป็นเงิน ห้าสิบ ล้านยูโรบวกได้ add-on อีก สิบ ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวฮอยลุนอย่างเป็นทางการแล้ว ทั้งนี้เชื่อกันว่าอตาลันตาน่าจะยังไม่ตอบรับข้อเสนอนี้เพราะพวกเขาต้องการค่าตัวไฮลุนที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรแต่ทางปีศาจแดงก็น่าจะกำลังหาทางเจรจาเพื่อปิดดีลให้ได้โดยเร็วที่สุดเพราะปารีสแซงต์แชร์กแมงก็จ้องที่จะปาดหน้าคว้าตัวอยู่เช่นกันแต่ยูไนเต็ดก็ยังได้เปรียบตรงที่ตัวนักเตะมีใจย้ายเข้าโรงละครแห่งความฝันเท่านั้น